ตัวเองติเตียนตัวเองด้วยศีลได้หรือไม่ ผู้รู้ติเตียนเราด้วยศีลได้หรือไม่ ก็แสดงว่า ผู้ที่ด่าหลวงปู่เป็นพระ หมู่คณะครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่หรือพระสิกาก็แสดงว่าเขาไม่รู้เรื่องหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย พอเข้าใจไหมลูก เขาหลักศีลหลักธรรมเป็นอย่างนี้จะว่าไงล่ะถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามใครจะปฏิบัติตาม ถ้าเราไม่เทิดทูนไว้ใครจะเทิดทูนไว้เป็นหน้าที่ของเราชาวพุทธที่เป็นพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาเพราะนี่เป็นทางบุญทางกุศลไม่ใช่เหรอ ถ้าพระบวชมา ศีลไม่สะอาด ศีลขาดศีลทะลุศีลด่างพร้อยศีลวิบัติ มันจะได้บุญได้กุศลได้ยังไงล่ะลูก เทศไปเถอะเทศเรื่องธรรมะ ใครก็เทศได้นี่เพราะมีตำราอยู่นี่ลูกนี่ แต่ความเป็นจริง มันไม่เป็นอย่างนั้น ความเป็นจริงต้องเอาหลักคำสอนของพระเจ้ามาเทศสอนตัวเองซะก่อน สอนตัวเองเสียก่อนให้ตัวเองได้ดี ติตนก่อนแล้วก็สอนผู้อื่นจึงไม่เดือดร้อนภายหลังเพราะเราเป็นสาวกภูมิ เราเป็นสาวกภูมิ ที่จะต้องนำหลักคำสอนของพระเจ้ามาประพฤติปฏิบัติเสียก่อน ว่าได้ดีตามนั้นแล้วค่อยนำหลักคำสอนของพระเจ้ามาเผยแผ่ให้แพร่หลาย เพื่อเป็นกำลังให้กับผู้เป็นบิดาแม้บิดาจะเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วแต่ก็เป็นกำลังให้พระบิดาต่อไปต่อไปจนสิ้นอายุศาสนา ที่เจ้ายังไง ที่เจ้ายังไงมาพูดกันแล้วยังไงมาเทศพูดกันใช่ไหมล่ะ นี่ศาสนาพุทธนะ ก็ต้องเอาหลักคำสอนพระเจ้ามาเทศพูดกัน แต่ก่อนที่จะเอาหลักคำสอนมาเทศพูดกันต้องเอาหลักคำสอนมาเพื่อปฏิบัติเสียก่อนจึงเรียกเต็มภูมิว่าพวกเธอเป็นสาวกภูมิ พระเราที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองก็คือสาวกภูมิสาวกภูมิ เราต้องปฏิบัติตามนั้นนำหลักคำสอนของพระเจ้ามาปฏิบัติ บวชมาแล้วปั๊บ เราต้องดูว่าศีลของพระมีกี่ข้อ ศีลของฆราวาสญาติโยมมีกี่ข้อ อุโบสถศีลมีกี่ข้อ ศีลของสามเณรมีกี่ข้อ วัดปฏิบัติ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ อยู่จุดใดบ้าง ถ้าเราเป็นพระเป็นสมณะแท้ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสย่อมที่จะเข้าใจในหลักคำสอนและเคารพ ผู้ที่สมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส เห็นไหมล่ะและผู้ที่ไม่สมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส พระเจ้าก็ตรัสแล้วนี่ ผ้ากาสาวพัสเหมาะแก่ผู้ที่มีจิตใจที่สะอาดสะอ้าน ไม่ใช่ว่า ผู้มีจิตใจเป็นเปรตเป็นผี มีจิตใจอาปีที่ทำลายหลักคำสอนของผู้เป็นบิดา พวกนี้ไม่สมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส หรือไง เรียนกันทุกคนนะพ่อแม่ครูอาจารย์ พระไตรปิฎกก็มีนะพ่อแม่ครูอาจารย์ พระอภิธรรมปิฎกก็เรียนกันทุกคน พระสุตตันตปิฎกก็เรียนกันทุกคน พระวินัยปิฎกก็เรียนกันทุกคนจะว่าไงอีก ยิ่งเรียนเป็นปริญญาเก้า เรียนขั้นปริญญายิ่งต้องเรียน นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกก็เรียนแล้วจะว่าไง ในนวโกวาท ท่องบนสาธยาย มันก็มีในศีล221ข้ออยู่ตรงนั้น อย่าว่าแต่สวด227ข้อเลย สวดปฏิโมกข์นี่พันข้อยิ่งดี จะได้ลึกถึงในไอ้บัญญัติต้นบัญญัติและอนุบัญญัติ จึงจะสามารถปกป้อง รักษา ปฏิบัติตามและทำใจให้บริสุทธิ์ได้อย่างรวดเร็ว227ข้อคือคุณงามความดีและบุญ227ข้อ ถ้าเราถือเป็นพันข้อ เราก็จะได้บุญเร็ว สามารถที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลหรือเข้าสู่สุคติภูมิได้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่หรือครูบาอาจารย์ หรือจะยังไง ผมผิดพระวินัยข้อไหนจึงจาบจ้วงผม หลวงปู่หลวงตาผิดพระวินัยข้อไหนจึงประมาทจาบจ้วงดุด่าว่ากล่าวหลวงปู่หลวงตากรรมหนักนะพวกเธอทั้งหลาย เหมือนพวกเธอทำลายศาสนา อย่าลืมนะลูกนะถ้ากรรมลงปัจจุบันถ้าไม่มีบุญรองรับระวังจะปากเน่าปากเหม็นนะ ปากเปื่อยปากแฉะ ไม่สามารถที่จะรักษาได้ พูดตามภาษาธรรมก็ว่าเป็นเปรตดิบ กินอะไรก็ไม่ได้ ดุด่าว่ากล่าวผู้ที่ไม่สมควรดุด่าว่ากล่าว